สวัสดีค่ะ ต้องขอปิดเสียงจริงนะคะ เพราะว่ามีเสียงเพลง มีเสียงดนตรีแว่วมาค่ะ วันนั้นดีใจมากๆที่ไปเจอเห็ดนางรมทอง เกิดอยู่บนขอนนี้ ถึงจะไม่เต็มขอนแต่ก็ถือว่าเยอะนะคะ ดีที่วันนั้นฝนไม่ตก หรือก่อนหน้านั้นถ้าฝนตกเห็ดจะไม่สวยแบบนี้ หมาของพวกเราชอบไปเดินป่าด้วย ไม่ว่าจะไปเดินป่าหรือไปไฮกิ้ง สรุปก็คือหมาของพวกเราต้องตามพวกเราไปทุกที่ ดังนั้นจะเห็นเขานอนอยู่บนขอนเห็ด เพราะว่าบนขอนเห็ดจะมีตะไคร่ ตะไคร่นั้นจะทำให้มีความชื้น หมาก็โดดขึ้นไปนอนบนขอนเห็ดนั่นเลยค่ะ เห็ดสวยมากๆ ที่ดีใจอย่างหนึ่งก็คือ ทุกครั้งที่เก็บเห็ดหลังจากเขาพ่นสปอร์แล้ว จะมีความรู้สึกดีใจเพราะว่าเห็ดจะขยายพันธุ์ด้วยสปอร์ เมื่อเห็ดบานพอที่จะปล่อยสปอร์ออกไปได้แล้วนั้นนะคะ ไปเก็บหลังจากนั้น มันก็จะไม่ทำให้เห็ดลดจำนวนน้อยลงนะคะ สวยมากๆ สวยจริงๆ ต้องคนที่รู้จักเห็ดนางรมทอง ถึงนั่นไงคะสปอร์ มันจะเหมือนควัน ชอบดูมากๆเลย แต่ไม่ได้กลิ่นนะ ไม่ได้กลิ่นแล้วก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะแพ้หรือเปล่า แต่สำหรับป้าไม่แพ้สปอร์ค่ะ ดอกเห็ดสวยมาก เห็นอย่างนี้เก็บนานนะ เก็บอยู่เป็นชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าไม่ต้องทำคลิปคือตั้งหน้าตั้งตาเก็บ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 ใส่ถุง ก็คงไม่ถึงชั่วโมง แต่นี่ต้องทำคลิปด้วยค่ะ ขอนนี่ยาวมาก ยาวมากๆเลย คิดว่าเป็นขอนของขอนโอ๊ก ดูสิ ดูสี สีเหมือนกับฝักไหม เหมือนฝักไหมเลยค่ะ สีสวยจริงๆ ถ้ามาเจอช้ากว่านี้ สักประมาณ สองวัน เห็ดบนขอนนี้จะเน่าหมดเลย เพราะอากาศร้อน เห็ดก็จะโตเร็ว วันนั้นอากาศร้อนมากๆ เก็บเห็ดไปก็นึกถึงน้ำหวาน นึกถึงน้ำหวาน ไม่ใช่ว่าไม่ได้เตรียมน้ำไปด้วยนะคะ น้ำก็เตรียมไปด้วย แต่ที่ชี้นั้นก็คือดอกอ่อนๆ ดอกอ่อนๆนั้นมีอยู่เกือบ คิดว่าหลายสิบจุด เกือบร้อยจุด เป็นไปได้ไหม หนึ่งร้อยจุด บังเอิญฝนไม่ตก เมื่อฝนไม่ตก เชื้อเล็กๆนั่นนะคะ ก็แห้งตายไป อากาศร้อนมาก ร้อน บ้านเมืองนี้ถ้าในช่วงร้อนนั่นร้อนจริงๆนะคะ แต่ดีหน่อยที่ว่าร้อนของที่นี่มีลมพัด เก็บ ถ้าจะใช้มีดตัดเหมือนทุกครั้งไม่ไหวค่ะ เพราะว่าเห็ดบานแล้ว แล้วขาเห็ดฐานเห็ดเล็ก ถ้าใช้มีดตัดค่ะ เห็ดก็หลุดออกจาก เอ่อ หลุดออกจากเปลือกไม้อยู่ดี แต่เวลาเก็บต้องระวังไม่ให้เปลือกขอนนั้นหลุดออกมานะคะ ถ้าเปลือกขอนหลุดแล้ว เห็ดตรงจุดนั้นจะไม่เกิด ต้องขอโทษนะ หากทำให้วิงเวียนค่ะ ต้องขอโทษจริงๆสปอร์ค่ะ สังเกตให้ดีๆ เหมือนควัน ยิ่งถ้าหากเป็นเห็ดกอใหญ่ๆ ช่อใหญ่ๆ แต่ต้องเป็นช่วงเป็นวันที่มีแสงแดดนะคะ ถ้าเป็นวันที่ครึ้ม จะไม่เห็นสปอร์เลย สปอร์ปลิวไปไกล ไปไกลแล้วไปตกลงที่ขอนที่มีเปลือกแบบนี้ ก็จะทำเห็นไหมคะ สปอร์ขาวบนใบไม้อะ นั่นน่ะคือสปอร์ ถึงบอกว่าเก็บเห็ดหลังจากที่เขาปล่อยสปอร์ไปแล้ว จะดีใจมากค่ะ เวลาเก็บจึงต้องทิ้งดอกตุมๆไว้บ้าง เพื่อให้ดอกตูมนั้นน่ะบาน แล้วก็จะได้พ่นสปอร์ต่อไป สีขาวๆน่ะที่อยู่บนขอนนั่นนะคือสปอร์นะคะ สปอร์ที่หล่นจากช่อเห็ดนี่แหละ และเห็นตะไคร่ไหม ตะไคร่น้ำเต็มเลย นั่นแหละค่ะที่เก็บ ขอนนี่ยาวมาก ไม่ใช่มีอยู่แค่จุดนี้นะ ตรงปลายขอน เวลาที่ต้นไม้ต้นนี้โค่นเนี่ยหรือล้ม มันก็แทกแรงขอนก็หัก ส่วนปลายนั้นก็หักอยู่อีกจุดหนึ่งนั้น เยอะมาก ตรงปลายขอนค่ะ สีสวยจริงๆ เหมือนฝันเลย อลังการมากๆค่ะ สวย มันสวยคนละแบบ เกิดบนขอนแบบนี้ กลับไปเกิดบนต้นที่เขายืนต้นตาย ที่เป็นตอสูงๆนั่นนะคะ แบบนั้นก็สวยไปอีกแบบนึง แต่แบบนี้ค่ะสวย สวยเพราะว่าดอกเห็ดเหมือนกับวางอยู่บนขอน เก็บง่ายด้วย แต่ถ้าหากเขาไปเกิดอยู่บนตอ เหมือนกับเห็ดอลังการ นางรมทองอลังการที่ลงคลิปไปแล้วนั้นนะคะ แบบนั้นน่ะ เขาเกิดแล้วกลีบดอกจะซ้อนกัน ทำให้เก็บยาก ตรงจุดนี้จะคล้ายๆกับเห็ดนางฟ้า ดูอีกทีนึงก็คล้ายๆเห็ดขอน นางรมทองก็คือเห็ดขอนชนิดหนึ่งนั่นแหละค่ะ แต่กลีบบางกลีบเปราะมาก สวยๆอย่างนี้กลับถึงบ้านกลีบดอกไม่ได้อยู่แบบนี้นะคะ แตกละเอียดเลย มีบางคนถามว่าเก็บไปหมด เก็บไปเนี่ยกินหมดเหรอ ไม่ใช่เก็บไปกินคนเดียวค่ะ เอาไปฝากเพื่อนด้วย โดยเฉพาะพี่ที่เดินป่าด้วยกันเนี่ย เวลาเอาเห็ดไปฝากเขา เขาก็จะเอาไปแจกเพื่อนอีกต่อหนึ่ง กินคนเดียวไม่หมดหรอกค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเก็บไม่ไหว หมายถึงว่าเก็บไว้กินไม่ไหว เพราะว่าตู้เย็นไม่มีที่ว่างพอที่จะแช่เห็ด ถ้ามีเวลานะ ทำเป็นเห็ดสามรส อร่อยมากเลย แต่ไม่มีเวลาทำค่ะ บางคนก็ถามว่ารสชาติเป็นยังไง มันบอกยากนะคะ คือจะว่าเหมือนเห็ดขอน ก็ไม่เหมือนซะทีเดียว แต่ถ้าเทียบกับเห็ดขอน ป้าว่าเห็ดขอนบ้านเราอร่อยกว่าค่ะ นางรมทองสดๆแบบนี้กลิ่นหอมนะ แต่เวลานำไปทำกับข้าวแล้วเนี่ย กลิ่นหอมนั้นหายไป มันจะไม่เหมือนเห็ดปีกเหยี่ยว ถึงกินไม่ได้ค่ะ เห็ดปีกเหยี่ยวอ่ะ มันจะมีกลิ่นหอม ผ่านความร้อนแล้วกลิ่นหอมนั้นก็ไม่หาย ใบเขียวๆนั่นคือ นี่ค่ะ ใบเขียวๆที่อยู่หลังมือเมื่อกี้เนี่ย ไม่เห็นซะแล้ว อันนั้นคือ Poison Ivy นะ เพิ่งรู้ว่าเห็ดนางรมทองมีคอลลาเจนสูงมากค่ะ เก็บง่ายจริงๆ เพราะว่าตรงฐานเห็ดเนี่ยเล็ก ถ้าหากไปเกิดอยู่บน บนตอหรือที่เป็นต้นไม้ยืนต้นตายแบบนั้นค่ะ ลักษณะเห็ดจะไม่แบบนี้นะ จะเป็นชั้นๆชั้นๆ อุ้ยแบบนั้นนะตัดยากมาก ต้องไปเจอดอกตุมๆ แต่ดอกที่บานขนาดเนี้ยสวยค่ะ เหมือนดอกไม้ เหมือนดอกลั่นทม ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเกิดมาอีกไหม อยากให้เกิดมาอลังการแบบนี้อีก มีน้องๆถามมาว่า ไม่มีใครเก็บเหรอ มีค่ะ ใครไปเจอก่อนคนนั้นก็ได้เก็บ เหมือนเห็ดนางฟ้าเลย ดอกเล็กๆ กลีบดอกเล็กๆ นี่เห็นไหมแบบนี้ยังซ้อนกัน ลักษณะที่เกิดข้างขอนกับเกิดบนขอน กลีบดอกต่างกันจริงๆ ถึงได้ชอบที่อยู่บนเนี่ยค่ะ อยู่บนขอนน่ะ มันจะเป็นเหมือนกับ เหมือนกับใบบัว เป็นดอกๆซ้อน ซ้อนซ้อนกัน แล้วก็มีฐานเล็กๆ มือไปแตะก็หล่นก็หลุดแล้วค่ะ ถ้ามีเวลานะ ตัดเป็นดอกๆ แล้วก็อบในเตาอบให้กรอบ จากนั้นเข้าเครื่องปั่น มันน่าจะกลายเป็นผงปรุงรสเห็ดได้นะคะ เพราะว่าดอกเห็ดจะมีรส รสหวาน และเป็นรสหวานๆนัวๆ เหมาะสำหรับทำผงปรุงรส โชคดีที่ช่วงนี้ไม่มีตัวลิ้นหมา ดอกเห็ดถึงได้สวย เก็บนานเหมือนกันนะ นั่นเลยค่ะ นี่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  Poison Ivy ใบบนนี้นะคะ ที่มีอยู่สามใบ ก้านละสามใบเนี่ย ถ้าไปโดนผิว บางคนแพ้เดี๋ยวนั้นเลย เป็นตุ่มน้ำใสๆ บวม อยากเจอแบบนี้อีกจริงๆ อยากเจอค่ะ แล้วก็ให้เป็นสีสวยๆ แล้วดอกสวยๆ แบบนี้ โห ถ้าหากนางรมทองมีคอลลาเจน เขาบอกคอลลาเจนเยอะมากค่ะ แบบนี้ ใครที่ชอบกินเห็ดน่ะ กินเห็ดนางรมทองหรือไม่ก็ที่บ้านเราเนี่ยมีเชื้อเห็ดนางรมทองขายนะ ไปซื้อมาเลยค่ะ ใครพอที่จะมีที่ จะได้เก็บเห็ดนางรมทองกินทุกวัน โห ยังสวยอยู่เลย สวยจริงๆ กินเห็ดนางรมทองแล้วก็ถ้ามีคอลลาเจนก็จะทำให้ผิวหน้าสวย ป้าเคยกินเห็ดนางรมทองครั้งแรก ซื้อจากเป็นร้านขายเครื่องดื่มที่ทำจากเห็ด เขามีฟาร์มเล็กๆ ก็จะขายนางรมทองเป็นช่อเล็กๆ ดอกเล็กๆ เขาจะขาย กล่องละ สี่ ดอลลาร์ กล่องหนึ่งมีอยู่ช่อเดียวช่อเล็กๆค่ะ ป้าก็ซื้อมาสามกล่อง เขาก็ลดราคาให้จาก สิบสอง ดอลลาร์ เหลือ สิบ ดอลลาร์ ก็มาตัดเป็นดอกๆดอกๆ แกงใส่ใบแมงลัก วันนั้นมีความรู้สึกว่าอร่อยเหมือนกับกินแกงเห็ดขอน แต่พอไปเจอป่าเห็ดนางรมทองเข้าจริงๆแล้ว พอกิน กินไป กินไป กินไปบอก เอ๊ะ ทำไมรสชาติไม่เหมือนที่เราซื้อครั้งแรก มันอาจจะเป็นเพราะว่าครั้งแรกนั้นน่ะ ซื้อมามันไม่เยอะ แต่พอเก็บเยอะๆแล้ว ความ ความอร่อยมัน มันลดลง แต่มีอยู่หลายคนชอบนะคะ บางคนก็จะบอกว่าเห็ดนางรมทองความอร่อยไม่ ไม่เท่าเห็ดนางรมธรรมดา ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาเป็นกำลังใจ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ